I Meaw Sp สวัสดีค่ะ ไอแมวสปอยคลิปนี้จะมาสปอยหนังญี่ปุ่น Dollhouse หลอนซ่อนหุ่น จะเกิดอะไรขึ้นถ้าตุ๊กตาในบ้านเล็บและผมของมันกลับงอกยาวออกมาได้เอง และที่น่าสยดสยองเพราะว่าชิ้นส่วนเหล่านั้นไม่ได้ทำมาจากเส้นใยสังเคราะห์ แต่มันทำมาจากชิ้นส่วนของคนจริงๆ เรื่องราวชวนสุดหลอนของวิญญาณที่ถูกพันธนาการไว้เพื่อรอการแก้แค้น เรื่องราวต่อไปจะเป็นยังไงไปรับฟังสปอยกันได้เลยจ้า เริ่มเรื่องที่โยชิเอะซูซูกิ เธอคนนี้ต้องสูญเสียลูกสาวไปในเหตุการณ์น่าสลด เมื่อเด็กๆเล่นซ่อนแอบแล้วเมจังลูกสาวของเธอเกิดเข้าไปซ่อนในเครื่องซักผ้าจนขาดอากาศหายใจ นางเอกที่ยังติดอยู่กับความรู้สึกผิดจนกลายเป็นโรคซึมเศร้า หวาดผวาทุกครั้งที่ต้องเห็นเครื่องซักผ้าก็เลยทำให้เธอต้องซักด้วยมือมาตลอดหนึ่งปีเต็มที่ผ่านมา แม้จะย้ายบ้านหรือได้รับการบำบัดก็ไม่ดีขึ้น จนกระทั่งแม่สามีแนะนำให้เธอไปทำพิธีส่งวิญญาณสิ่งของเพื่อปลดปล่อยความทุกข์ ระหว่างที่เธอกำลังวิ่งตามใบโบชัวของวัดที่ปลิวไปตามลม นางเอกก็มาหยุดอยู่ที่ตลาดขายของมือสอง และได้พบกับตุ๊กตาเด็กผู้หญิงในชุดกิโมโนสภาพมอมแมม เธอรู้สึกถูกชะตาอย่างประหลาดและก็ซื้อมันกลับมา นางเอกดูแลตุ๊กตาตัวนี้ราวกับว่ามันมีชีวิต ทั้งป้อนข้าว อาบน้ำ ตัดผมตัดเล็บ และนำเสื้อผ้าของเมจังมาใส่ให้ ทางด้านทาดาฮิโกะผู้เป็นสามี ถึงแม้จะดีใจที่เห็นภรรยาอาการดีขึ้นจนสามารถใช้เครื่องซักผ้าได้ แต่ก็รู้สึกกังวลเมื่อเห็นเธอพกตุ๊กตาไปไหนมาไหนด้วยกันตลอด ทำเหมือนกับว่าตุ๊กตามีชีวิต ก็เลยไปปรึกษากับนักบำบัด ได้บอกว่าอาการที่นางเอกเป็นอยู่ที่ต่างประเทศเรียกว่า doll therapy เป็นวิธีที่ได้รับการยอมรับว่าสามารถช่วยให้คนที่ได้รับบาดแผลทางด้านจิตใจ จากการที่สูญเสียคนรักได้กลับมาใช้ชีวิตเป็นปกติอีกครั้ง และแล้วทุกอย่างที่ผ่านไปได้ด้วยดี จนกระทั่งพวกเขามีลูกสาวคนใหม่ที่ชื่อไมจัง ทำให้ตุ๊กตาที่นางเอกเคยดูแลพาไปไหนต่อไหนด้วยตอนนี้ถูกทิ้งอย่างไม่ใยดี เมื่อไมจังอายุได้ห้าขวบ เธอก็บังเอิญได้พบกับตุ๊กตาในห้องเก็บของและเรียกมันว่าอายะจัง นับตั้งแต่นั้นก็เกิดเรื่องประหลาด นางเอกสังเกตว่าผมและเล็บของตุ๊กตายาวขึ้น ทั้งๆที่ตอนนั้นเธอเป็นคนตัดเองกับมือ จนได้รู้จากสามีว่าในสมัยก่อน คนจะใช้ผมและเล็บของคนมาทำตุ๊กตา เลยอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้มันงอกยาวขึ้นมาได้ แต่แล้วไมจังก็เริ่มมีรอยแผลตามตัว และบอกกับแม่ว่าถูกอายะจังทำร้ายเพราะว่าความอิจฉานางเอกที่ไม่ได้ใส่ใจในคำพูดของลูกสาว แต่เมื่อเธอได้มาเจอกับเรื่องราวสุดสยองด้วยตัวเองหลายต่อหลายครั้ง อย่างเช่นการที่ตุ๊กตามานอนกอดกับเธอในตอนดึก ด้วยความกลัวก็เลยตัดสินใจจะเอาตุ๊กตาไปทิ้ง แต่ไม่ว่าจะทิ้งไปกี่ครั้งมันก็กลับมาที่บ้านได้เหมือนเดิม นางเอกเริ่มสังเกตเห็นภาพจากกล้องวงจรปิด ว่าลูกสาวกำลังคุยอยู่กับตุ๊กตา เธอที่รู้สึกแปลกใจก็เลยพยายามบอกกับสามีแต่ว่าเขาไม่เชื่อ จนกระทั่งเกิดเหตุการณ์ที่เธอเกือบทำร้ายไมจังเพราะว่าภาพลวงตาที่ตุ๊กตาสร้างขึ้นทำให้เห็นว่าเมจังเข้าไปติดอยู่ในเครื่องซักผ้าเลยทำให้เกิดภาพซ้อนทับกับความเจ็บปวดที่เคยเกิดขึ้นในอดีตที่โรงพยาบาลหมอได้ปรึกษากับพระเอกก่อนจะให้ดูรอยแผลตามตัวของไมจังก็คิดว่าอาจจะเป็นฝีมือของภรรยาที่เกิดอาการโรคซึมเศร้ากำเริบก็เลยเสนอให้เธอพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลและให้ลูกสาวไปอยู่กับแม่ของเขาชั่วคราวนางเอกได้ขอร้องพระเอกให้เอาตุ๊กตาไปทำพิธีเผาที่วัดไม่นานเขาก็ได้รับสายจากเจ้าอาวาสที่โทรมาแจ้งหลังจากเห็นภาพของตุ๊กตาที่จะนำมาทำพิธีบอกให้เขาเอาตุ๊กตาใส่ไว้ในตู้กระจกและรีบนำมาทำพิธีในวันรุ่งขึ้นทันทีทั้งๆที่ก่อนหน้านี้บอกว่าคิวเต็มจะทำพิธีได้ในเดือนหน้าด้วยความสงสัยพระเอกก็เริ่มสืบหาที่มาจนพบว่าตุ๊กตาเจ้าปัญหาคือผลงานของปรมาจารย์นักปั้นที่ได้สร้างขึ้นเพื่อระลึกถึงลูกสาวที่จากไปและยังได้เจอกับคลิปของพวกล่าท้าผีที่ไปตามหาหลุมฝังศพที่มีการฝังตุ๊กตาแต่กลับไม่พบอะไรก็เลยคิดว่ามันเป็นเรื่องไร้สาระของพวกเด็กวัยรุ่นจนกระทั่งเขาได้ย้อนดูคลิปจากกล้องวงจรปิดในห้องนอนของลูกสาวได้ยินบทสนทนาของไมจังที่พูดกับตุ๊กตาถึงที่อยู่ซึ่งมันตรงกับข้อมูลของที่อยู่ของช่างทำตุ๊กตาที่มีลูกสาวชื่อว่าอายะทำให้พระเอกตกใจมากก่อนจะรีบไปที่บ้านแม่เพื่อเอาตุ๊กตาไปทำพิธีแต่ระหว่างนั้นก็เกิดเรื่องเมื่อจู่ๆไมจังก็หายออกไปจากบ้านคุณย่าที่รีบออกตามหาจนได้เจอว่าหลานสาวมันนั่งอยู่บนราวสะพานก่อนจะกระโดดลงไปเมื่อพระเอกมาถึงก็พบกับแม่ที่กำลังให้ปากคำตำรวจบอกว่าระหว่างที่เธอกำลังเข้าไปช่วยหลานก็มีอะไรบางอย่างที่พุ่งเข้ามาทำร้ายเธอเมื่อดูจากกล้องวงจรปิดก็ได้เห็นว่านอกจากไมจังแล้วยังมีเด็กอีกคนหนึ่งที่วิ่งเข้ามาทำร้ายแม่ของเขาเช้าวันต่อมาพระเอกก็เลยจัดการรีบนำตุ๊กตามาทำพิธีเผาที่วัดก่อนจะมารับนางเอกกลับบ้านแต่ยังไม่ทันได้ออกจากโรงพยาบาลก็ได้เจอกับเจ้าอาวาสที่มาพร้อมกับตุ๊กตาอาถรรพ์ที่ควรจะถูกเผาไปแล้วนั่นก็เป็นเพราะว่าก่อนหน้านี้เด็กวัดได้ทำการสับเปลี่ยนตุ๊กตาและแอบเอาไปขายแต่ว่าตกลงกับร้านที่รับซื้อไม่ได้ก็เลยหอบกลับมาระหว่างทางดันเกิดอุบัติเหตุตกบันไดเลื่อนจนทำให้ตู้กระจกแตกกระจายเจ้าอาวาสที่รับมือกับความเฮี้ยนของตุ๊กตาไม่ไหวก็รีบเอามาคืนและแนะนำให้เขาติดต่อหาผู้เชี่ยวชาญที่ไม่ใช่พระแต่เป็นด็อกเตอร์หมอผีเขาได้แนะนำให้พระเอกเก็บตุ๊กตาไว้ให้ดีอย่าให้ใครไปสัมผัสมันเด็ดขาดแต่พูดยังไม่ทันขาดคำพยาบาลสาวเพื่อนร่วมงานของพระเอกก็โผล่เข้ามาเล่นกับตุ๊กตาซะงั้นพระเอกที่เข้าไปลองห้ามจนได้ยินเสียงอะไรบางอย่างด้านในตุ๊กตาเมื่อลองเขย่าก็พบกับฟันของเด็กที่หล่นออกมาจากปากของตุ๊กตาด้วยความสงสัยพระเอกก็เลยนำตุ๊กตาไปสแกนจนต้องผงะเมื่อพบกับโครงกระดูกและฟันของเด็กซ่อนอยู่ด้านใน ระหว่างนั้นลุงหมอผีก็มาถึงที่โรงพยาบาลเพื่อจะนำตุ๊กตาไปทำพิธี แต่ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจปฏิเสธ เพราะว่าตอนนี้ตุ๊กตาเป็นหลักฐานสำคัญที่ไม่ใช่แค่เรื่องสยอง แต่เป็นคดีที่ต้องตามหาว่าศพที่อยู่ในตุ๊กตาคือใคร หมอผีเลยเตือนว่าคุณตำรวจรับมือกับตุ๊กตาไม่ไหวแน่นอน ก่อนจะใช้กล้องโพลารอยด์ถ่ายแล้วก็ยื่นรูปตุ๊กตาให้กับเขา ระหว่างทางพระเอกกับนางเอกได้ถูกลุงหมอผีขอร้องให้ขับรถไปส่ง เพื่อให้แน่ใจว่าตุ๊กตาจะไม่แผลงฤทธิ์พวกเขาได้พูดคุยกันจนได้รู้ว่าตัวหนังสือที่อยู่บนตู้กระจกที่เก็บตุ๊กตา แท้จริงแล้วมันคือยันสะท้อนคำสาปที่หันตัวหนังสือเข้าไปด้านในเพื่อสะกดตุ๊กตาเอาไว้ ทางด้านตำรวจที่คิดว่าเรื่องตุ๊กตาเป็นเรื่องไร้สาระ เขายิ้มเยาะก่อนจะหยิบรูปที่ได้จากหมอผีมาดูก็ต้องตกใจเมื่อเห็นว่าภาพที่ปรากฏอยู่ในนั้นเป็นภาพของใบหน้าที่น่ากลัว แต่ก็ยังทำใจดีสู้เสือ คิดว่าอาจจะเป็นกลโกงของพวกนักต้มตุ๋นอย่างลุงหมอผี เมื่อถึงทางที่เป็นอุโมงค์ตำรวจได้สังเกตว่าตุ๊กตาได้หายไปจากในรถ ก่อนจะพบว่าเขาได้ขับรถชนเด็ก จนร่างของเธอเข้าไปติดอยู่ในล้อแขนขาผิดรูปและร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด หมอผีที่คิดไม่ผิดว่าต้องเกิดเรื่อง ก็มาเจอตำรวจนั่งกอดตุ๊กตาร้องไห้อยู่กลางถนน ก่อนจะเข้าไปไล่มนต์ถอนคำสาปและนำตุ๊กตามาพบกับชายชรา อดีตตำรวจที่ช่างทำตุ๊กตาเคยมาสารภาพ บอกสาเหตุที่ลูกสาวของเขาได้หายตัวไปเนื่องจากว่าอายะลูกของเขาเป็นเด็กขี้โรคเลยต้องอยู่แต่ในบ้านแม่ที่ทนเห็นลูกเจ็บปวดทุกข์ทรมานไม่ไหวก็เลยตัดสินใจลาโลกนี้ไปพร้อมกันแต่ว่าเชือกของเธอดันขาดทำให้รอดมาได้สามีที่มาเห็นเหตุการณ์กลัวว่าภรรยาจะมีความผิดก็เลยช่วยปกปิดสร้างตุ๊กตาที่สวยที่สุดที่เขาเคยทำมาก่อนจะเอาผมเล็บและกระดูกของลูกสาวมาใส่เอาไว้แต่หลังจากนั้นไม่นานภรรยาของเขาก็ป่วยหนักพร้อมกับสั่งเสียก่อนตายให้เอาตุ๊กตาของลูกสาวฝังลงไปในโลงพร้อมกับเธอด้วยหลังจากชายชราอดีตตำรวจได้ฟังคำสารภาพของช่างทำตุ๊กตาเขาได้นำกำลังคนไปตรวจค้นที่หลุมฝังศพแต่ว่าในโลงกลับไม่พบตุ๊กตาเพราะเรื่องนี้ก็เลยทำให้เขาใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อตามหาตุ๊กตาอายะแต่ด้วยข่าวลือเลยทำให้ตุ๊กตามีราคาที่สูงลิบลิ่วและเป็นเป้าหมายของพวกหัวขโมยในตอนนี้พอเขาได้เจอกับตุ๊กตาอายะแล้วก็รู้แล้วว่ามันไม่ใช่สิ่งที่เขาจะต้องตามหาก็รีบออกปากให้เอาตุ๊กตาออกไปจากบ้านของเขาทันทีนางเอกที่อยากจะพาตุ๊กตาอายะไปหาแม่ที่หลุมฝังศพลุงหมอผีบอกว่าเขาเองก็ตั้งใจจะทำแบบนั้นอยู่แล้วพระเอกที่ไม่เห็นด้วยแต่ก็ขัดเมียไม่ได้ลุงแกก็เลยเตือนให้พวกเขาเตรียมใจกับสิ่งที่กำลังจะได้เจอแต่พระเอกบอกว่าเขาเคยดูคลิปที่มีคนไปล่าท้าผีที่หลุมฝังศพแล้วแต่ก็ไม่มีอะไรลุงก็เลยบอกให้เขาสังเกตในช่วงท้ายคลิปและให้นับว่าในนั้นมีสมาชิกอยู่ทั้งหมดกี่คนนางเอกที่นับได้ห้าคนและดูแล้วว่าไม่มีอะไรผิดปกติ ลุงเลยบอกว่าอย่าลืมนับคนที่ถ่ายด้วย ก็เท่ากับว่ามีคนเกินมาหนึ่งคน ผู้หญิงผมยาวที่สวมเสื้อสีน้ำเงินที่ไม่ได้เป็นสมาชิกในกลุ่มล่าท้าผี หลังจากนั้นพวกเขาได้แวะพักที่โรงแรม ลุงได้สั่งให้พระเอกกับนางเอกเก็บของมีค่าเอาไว้ในห้อง ก่อนจะมาหาลุงที่แต่งตัวเต็มยศแปลงห้องพักกลายเป็นศาลเจ้าย่อมๆ ก่อนจะเริ่มทำพิธี เมื่อเปิดกล่องไม้ที่มีตุ๊กตาอยู่ด้านใน พวกเขาก็ต้องผงากับกลิ่นเหม็นเน่าคละคลุ้ง และตุ๊กตาที่มีใบหน้าสยดสยองเผยอปากจนเห็นฟัน ลุงเริ่มไล่คาถาใช้เครื่องมือหาตำแหน่งพิกัดที่อยู่หลุมฝังศพของแม่อายะ แต่ตุ๊กตาก็เกิดแผงฤทธิ์ขึ้นมา และถูกสะกดด้วยถุงผ้าลดโลกร้อนที่ลงอาคมของลุงหมอผีเอาไว้ เช้าวันต่อมากลับมีแค่พระเอกกับนางเอกที่ต้องไปต่อ เพราะว่าลุงหมอแกได้รับบาดเจ็บระหว่างทำพิธี ได้ให้เครื่องตรวจจับโลหะเพื่อหาตำแหน่งของหลุมฝังศพ เพราะว่าคนสมัยก่อนนิยมใส่เหรียญเข้าไปในหลุมด้วย ก่อนจะบอกวิธีดับความอาฆาตของวิญญาณ ทางเดียวที่จะหยุดมันได้ก็คือต้องนำมันกลับไปฝังในหลุมฝังศพของแม่ บนเกาะที่จะปรากฏทางเดินเมื่อน้ำลดเท่านั้น เมื่อมาถึงยอดเขา พวกเขาเหลือเวลาอีกแค่ สามสิบ นาทีก่อนที่น้ำจะท่วมทางเดิน พระเอกใช้เครื่องตรวจโลหะจนได้เจอกับหลุมศพมากมาย และสุดท้ายก็ได้เจอกับหลุมของแม่อายะ พวกเขารีบนำตุ๊กตาลงไปในหลุมฝังศพ แต่นางเอกดันทำรูปของเมจังลูกสาวคนโตตกลงไปในหลุมด้วย เธอพยายามเอื้อมมือไปหยิบแต่ก็ไม่ถึง เลยตัดสินใจกระโดดลงไปในหลุมเพื่อเอารูปคืน แต่ระหว่างนั้นถุงผ้าสะกดวิญญาณเกิดไฟไหม้เพราะว่าขี้เถ้าของธูปที่ตกลงมาใส่ จนตุ๊กตาผีค่อยๆโผล่ออกมานางเอกที่พยายามหนีจนขึ้นมาได้ แต่ว่าถูกดึงกลับไปเพราะผมที่ติดอยู่ใต้ฝาโลงนางเอกตัดสินใจทุบกรอบรูปและเอาเศษกระจกมาตัดผมเพื่อเอาชีวิตรอด เมื่อพวกเขากลับมาถึงบ้านนางเอกโผกอดลูกสาวด้วยความคิดถึง ก่อนจะรู้สึกหนักเหมือนมีอะไรมากดทับจนหายใจไม่ออก เมื่อส่องดูที่กระจกก็พบว่าคนที่เธอกอดอยู่ไม่ใช่ไมจัง แต่เป็นตุ๊กตาผีก็รีบร้องเรียกหาพระเอก ที่กำลังถูกภาพลวงตาของวิญญาณร้ายให้เขาเห็นว่าไมจังติดอยู่ในเครื่องซักผ้า พระเอกพยายามทุบฝาเครื่องเพื่อเอาลูกสาวออกมา แต่ความเป็นจริงแล้วพวกเขากำลังถูกวิญญาณร้ายหลอก พระเอกที่กำลังใช้พลั่วทุบหลุมศพที่มีนางเอกติดอยู่ด้านในพร้อมกับตุ๊กตาผี พอเขาอุ้มลูกออกมา พระเอกแปลกใจที่ไมลูกสาวคนเล็กกลับกลายเป็นเมลูกสาวคนโตที่เสียชีวิตไปแล้ว เด็กน้อยเดินจูงมือพ่อมาหาแม่ ก่อนจะพาตัววิญญาณร้ายอย่างอายะออกไป พระเอกรีบพานางเอกออกมาจากหลุม ออกมาจากเกาะที่ทางเดินกำลังจะถูกน้ำท่วมปิด หลังจากผ่านเหตุการณ์สยองขวัญพวกเขาก็ได้กลับมาใช้ชีวิตที่แสนสุขอีกครั้ง ระหว่างนั้นคุณย่าที่ติดต่อหาลูกชายกับครอบครัวไม่ได้ ก็เลยมาที่อพาร์ตเมนต์พร้อมกับลุงหมอผี เขาได้ดูคลิปจากกล้องวงจรปิดในห้องนอนของไมจัง เห็นว่าเด็กน้อยกำลังคุยอยู่กับตุ๊กตา ก็ได้รู้ความจริงว่าที่จริงแล้ว ตุ๊กตาผีอายะจังเกลียดแม่ของเธอมาก เพราะว่าตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ เธอถูกแม่ทำร้ายแล้วก็ทุบตีมาตลอด ดังนั้นการนำตุ๊กตาไปหาแม่ในหลุมฝังศพ จึงไม่ใช่การปลดปล่อยแต่เป็นการเพิ่มความอาฆาตให้กับวิญญาณร้าย ที่ตอนนี้ได้จัดการให้พระเอกกับนางเอกตกอยู่ในมนต์สะกดของภาพลวงตาของครอบครัวที่สุขสันต์โดยที่มันมาแทนที่ลูกสาวตัวจริงอย่างไมจัง หวังว่าเพื่อนๆจะมีความสุขกับการรับชมและรับฟังนะคะ หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะจ๊ะ ดีใจที่ได้อยู่เป็นเพื่อนกัน สวัสดีจ้า